ก็เลยประสานไปที่ พลตำรวจตรีศรีวรา รังสิพราหมณกุลนะครับ
กล้องโทรศัพท์เขามันก็ถ่ายแค่นั้นแหละมันมืด ยังยังอยู่ยัง
อันนี้อ่า ที่สองอ่ะ ไอตัวแรกมันจะวิ่งหรือเปล่า มันรู้ อ่าวิ่ง
เดี๋ยวตรวจสอบอย่างละเอียด
ดูให้ไฟ
เอาให้ท่านผู้จัดการดู
ให้ไฟฉายหน่อยไฟฉายหน่อย ไฟฉายหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ เห็นไหม
สี่เจ็ดศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ดครับ
สี่เจ็ดศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ด
มาให้
สี่เจ็ดศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ด
เลขประจำปืนดิเลขประจำปืน สามห้าเจ็ดเจ็ดนี่คือเลขประจำปืน เลข
ครับครับอ๋อผมผมสั่งส่งส่งให้พี่แล้วส่งให้พี่แล้ว
มันมีซีรีส์แล้วครับตัวนี้ครับ
อันนี้ปืนมีเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นทะเบียนนี่
สามชนิดนี้เลขประจำปืน
อันนี้อันนี้เขาเรียกอันนี้แต่โน้นนะครับ
นี่ครับ
สิบเอ็ดนะจุดสี่ห้า
ครับร้อยโท ปิยวัฒน์ ได้ประสานขอความร่วมมือมาที่รักษาราชการ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพลตำรวจตรี ศรีวรา
ร้อยเวรร้อยเวร
ราชาราปิ่นเกล้า